ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูกาแฟสดที่เราจะไม่ใช้นมผสมหรือว่านมข้นหวานข้นจืดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แค่น้ำข้างล่างก็อร่อยแล้ว คือมีความกาแฟที่มันแบบลงไปผสมหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือมีความหวานของน้ำเชื่อมแล้วก็กับนมนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปเมนูกาแฟสดที่เราจะไม่ใช้นมผสมหรือว่านมข้นหวานข้นจืดเลยนะคะสายสุขภาพค่ะ แล้วก็สำหรับบางทีเนี่ยมีลูกค้ามาถามเราใช่ไหมคะว่าอยากจะได้เมนูเอสเปรสโซ่เย็นคาปูเย็นลาเต้เย็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบไม่เอานมข้นหวานนะไม่เอานมข้นจืดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะชงยังไงอ่ะบางร้านนี่คือแบบไปไม่เป็นเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ไม่ต้องตกใจแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาแชร์ให้แล้วค่ะสำหรับเมนูกาแฟสดที่เราจะไม่ใส่นมข้นหวานข้นจืดเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องมีตัวทำความหวานก็คือเป็นน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมที่เน่ใช้วันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดานี่แหละเนี่ยมาใส่ขวดเอาไว้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้เลยนะก็น้ำเชื่อมที่ตัวเองมีนี่แหละค่ะแล้วเนี่ยจะมีนมสดรสจืดเอาไว้นะคะเพราะว่าเมนูกาแฟเราเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูลาเต้มอคค่านะคะก็จะต้องมีความมีนมสดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะสำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะอ๋อพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะคลิปวันนี้ค่ะเดี๋ยวเน่จะทำทุกเมนูเนี่ยเป็นสูตรแบบแยกชั้นหมดเลยนะคะเพราะเน่เชื่อว่าถ้าเราไม่แยกชั้นคือผสมผสมไปเลยเนี่ยอันนี้ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมาแยกชั้นให้นะคะว่าเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูลาเต้มอคค่าที่เราจะแยกชั้นทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะเสิร์ฟแบบยังไงจะได้ดูเครื่องดื่มเราดูเพิ่มมูลค่าด้วยเนาะดูน่าทานแล้วก็เวลาลูกค้าซื้อไปก็รู้สึกมีความรู้สึกเออดูแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เน่จะแชร์ให้แบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะที่เมนูเอสเพรสโซ่เย็นก่อนค่ะอ๋อสำหรับเมนู ยี่สิบสอง ออนวันนี้นะคะนี่ก็คือใช้กาแฟเป็นตัวเอสเพรสโซ่นะคะคืออาราบิก้าคั่วเข้มค่ะเพราะว่าเวลาสูตร ยี่สิบสอง ออนนะคะเราต้องการกาแฟให้เข้มมากขึ้นมาอีกไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกาแฟมันจะ drop ไปหน่อยเนาะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นดีกว่าสำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนเอสเพรสโซ่เย็นค่ะเอสเพรสโซ่เย็นเนี่ยใช้น้ำกาแฟที่ ห้า ออนนะคะก็ดึงมาเลย อันนี้เราใช้ด้ามชงน้ำไหลสองทางนะคะบาสเกตกาแฟสองช็อตค่ะจะเอาน้ำกาแฟลงมาที่ห้าออนนะคะ ไล่น้ำค่ะก่อนที่เราจะใส่ด้ามชงเข้าไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วใส่เข้าไปค่ะห้าออน โอเคใส่กาแฟได้อย่างที่เราต้องการนะคะพอเราได้ใส่กาแฟแบบที่เราต้องการแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมดูส่วนผสมได้เลยค่ะสำหรับเอสเพรสโซ่เย็นสูตร ยี่สิบสอง ออนค่ะเมนูที่เน่ทำในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าจะเป็นเมนูที่หวานปกติทุกแก้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเพิ่มหวานลดหวานก็ลดเพิ่มน้ำเชื่อมเอาได้เลยค่ะต้องบอกว่าเมนูนี้ง่ายมากๆเพราะว่าคือความหวานของน้ำเชื่อมอะค่ะเขาก็ไม่ค่อยที่จะแบบเปลี่ยนกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าตัวนมข้นหวานข้นจืดมันอาจจะมีความว่าแบบเออนมข้นหวานยี่ห้อนู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เอาประมาณนี้นะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ใส่ไปที่หนึ่งออนหรือ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ อันนี้ก็ใส่เลยนะคะ สามสิบมิลลิลิตร นมสดรสจืดค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับเมนูเอสเปรสโซ่เราจะใส่นมสดมาที่สองออนค่ะ อันนี้ก็ใส่แล้วนะคะสองออนนี่นะคะสองออนใส่ลงมาเลย ตอนนี้นะคะเราเตรียมน้ำเชื่อมกับนมเรียบร้อยแล้ว เราก็คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วใส่น้ำแข็งเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วกาแฟที่เราได้มานะคะห้าออนค่ะ นี่ก็เทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะ ให้เต็มแก้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะเป็นเอสเพรสโซ่เย็น ต่อไปอเมริกาโน่เย็นนะคะ อเมริกาโน่เย็นก็ด้ามชงสองช็อตเหมือนเดิมค่ะ ใส่กาแฟมาก่อนเลย และน้ำค่ะ อเมริกาโน่เย็นเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่สี่ออนนะคะ สี่ออนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ ก็ กดไปเลย อ่าโอเค ใส่กาแฟออกมาอย่างที่เราต้องการนะคะ ทีนี้อเมริกาโน่นะคะ คือกาแฟดำ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราอยากจะเสิร์ฟแยกชั้นนะคะ ก็มีวิธีแบบนี้ค่ะ เราเสิร์ฟเป็นอเมริกาโน่ที่หวานปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่น้ำเชื่อมค่ะ ลงมาที่หนึ่งออนนะคะ เอาแบบหวานปกติ ก็น้ำเชื่อมหนึ่งออนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะใส่น้ำเปล่านะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าที่สามออนค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ลงมาเลยที่สามออนนะคะ ถ้าเอาไม่หวานเลยก็เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยค่ะสี่ออน โอเค กาแฟของเราได้มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาช้อนนะคะ คนให้น้ำเชื่อมกับน้ำเปล่าค่ะ เขาเข้ากัน แล้วเราก็เติมน้ำแข็ง เติมน้ำแข็งเรียบร้อย เราก็จัดการเทเลยค่ะ กาแฟสี่ออนของเรานะคะ เทลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอเมริกาโน่เย็นหวานปกติของแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ ต่อไปเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นนะคะ พอคาปูชิโน่เย็นค่ะ เราก็จะต้องมีการทำฟองนมเอาไว้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่นมสดรอไว้แล้วค่ะ ปั๊มเลย อ่าพอปั๊มเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นฟองมาอย่างนี้ เอาไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำกาแฟค่ะ กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมนะคะ คาปูเย็นนะคะ น้ำกาแฟเดี๋ยวเราจะดึงมาที่สี่ออนค่ะ ใส่ด้ามชงเข้าไป เอาน้ำกาแฟสี่ออน กดดูสายกาแฟก่อนนะคะ ก่อนที่เราอ่ะจะไปทำอย่างอื่นอ่าโอเค ได้มาอย่างที่เราต้องการก็มาเตรียมเลยค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ หวานปกติหนึ่งออนเหมือนเดิมค่ะอ่านี่ก็ใส่เลยน้ำเชื่อมหนึ่งออน สามสิบมิลลิลิตรนะคะ ใส่มาเลย หวานมากหวานน้อยก็ลดเพิ่มเอา แล้วก็นมสดรสจืดนะคะที่สามออนค่ะ อันนี้ก็ใส่มานะคะ นมสดสามออน เก้าสิบมิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็คนให้เข้ากัน รอกาแฟได้เลยค่ะ อ่า เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำแข็งได้เลยนะคะ แล้วเราก็เอากาแฟสี่ออนนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ของเราเนี่ยค่ะค่อยๆเทลงไปเลย เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง ความคาปูชิโน่คือกาแฟฟองนมนะคะเอาตักฟองเนี่ยที่เราตีไว้เมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวเองแค่ช่วงทำกาแฟเห็นไหมคะเนียนกริบ ทำฟองนมง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะอย่าลืมนะคะเวลาที่เราทำเมนูเย็นนะคะอยากให้ได้ใช้ฟองนมเย็นนะคะก็เนี่ยว่าพอเราใช้ฟองนมเย็นนะคะมันจะทำให้กาแฟเราไม่จืดนะคะอ่ะคาปูชิโน่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเมนูต่อไปเรามาทำเป็นลาเต้เย็นกันนะคะ ลาเต้เย็นค่ะนี่ก็กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะ น้ำกาแฟสามออนนะคะเก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ อ่ะใส่กาแฟได้แล้วนะคะเราก็มาเตรียมส่วนผสมเห็นไหมคะพอเราใช้เครื่องชงที่สามารถเซตน้ำได้ประมาณเนื้อค่ะเราก็สะดวกเนาะอ่ะทีนี้ลาเต้เย็นนะคะหวานปกติเหมือนเดิมค่ะน้ำเชื่อมหนึ่งออนค่ะ นี่นะคะใส่เลยแล้วก็นมสดค่ะนี่จะใส่นมสดมาที่สี่ออนนะคะนมสดสี่ออนค่ะก็คือเต็มถ้วยตวงนี้เลยนะคะอ่าใส่เลยนี่ค่ะใส่ไปเลยเสร็จแล้วเราก็ช้อนคนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็เอากาแฟสามออนของเราเนี่ยค่ะท็อปหน้าเลย เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เรียบร้อยแล้วง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะลาเต้เย็นเรียบร้อยเมนูต่อไปมอคค่าเย็นนะคะมอคค่าเย็นก็เหมือนเดิมค่ะด้ามชงสองช็อตเหมือนเดิมใส่ไป มอคค่าเย็นเราต้องการกาแฟที่ สี่ออนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะอ่านี่ก็กดกาแฟเหมือนเดิมค่ะ พอกาแฟเราได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะก็มาเตรียมส่วนผสมค่ะมอคค่าเย็นค่ะนี่ก็จะใส่มาเป็นน้ำเชื่อมหวานปกติเหมือนเดิมนะคะหนึ่งออนค่ะเห็นไหมคะถ้าเป็นยี่สิบสองออนนี่จะใช้น้ำเชื่อมหวานปกติที่หนึ่งออนหมดเลยนะคะอ่าหนึ่งออนใส่ไปค่ะแล้วก็นมสดรสจืดนะคะมอคค่าเย็นเราจะใส่ที่สามออนค่ะเก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้นะคะสามออนเก้าสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ อ่ะกาแฟสี่ออนนะคะได้มาแล้วค่ะพอเราได้มาแล้วก็โกโก้นะคะเราก็จะใช้ผงโกโก้นะคะนี่ก็จะใช้เป็นโกโก้ของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะคะผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาเทผสมกับกาแฟเพราะว่าน้ำกาแฟเขาร้อนนะคะใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนเต็มๆแค่นี้พอนะคะใส่ลงไปเลยอันนี้คือเราไม่มีการผสมนมข้นวงข้นหวานนะคะไม่มีโกโก้ผสมนะคะเพราะนั้นก็เอาโกโก้มาผสมกับกาแฟได้เลยค่ะให้กาแฟเป็นตัวช่วยทำละลายคนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ใส่น้ำแข็งเลยนะคะนี่คือน้ำเชื่อมกับนมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เอาตัวกาแฟโกโก้ของเราเนี่ยนะคะเทได้เลยจ้า เทเลยนะคะ เราก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วจ้ะ ความมอคค่านะคะ เราอาจจะอยากเสิร์ฟเพิ่มฟองนมก็ได้นะคะ หรือจะเพิ่มแบบ top หน้านมสดอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ของเน่มีฟองนมเหลืออยู่อ่ะเน่ top หน้าฟองนม แต่จริงๆคือเขาไม่ได้มีความตายตัวนะคะ ว่าเราจะ top อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ร้านเราเลยนะคะ อยากจะ top เป็นฟองนม อยากจะ top เป็นนมสด อยากจะ top เป็นวิปครีมอันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ห้า เมนูค่ะ ที่เราจะทำเป็นเมนูกาแฟสด โดยที่เราไม่ใช้นมข้นหวานนมข้นจืดเลยนะคะ เป็นสายสุขภาพเลยค่ะ มีแค่นมสดกับน้ำเชื่อมเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็มาแชร์ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่ากาแฟ ห้า สูตรแบบนี้เนี่ย เราจะได้กาแฟที่มีความเข้มข้นหวานมันยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เอสเพรสโซ่กันนะคะ เอสเพรสโซ่เย็น ดูดิ อยู่นิ่งเลยเนาะ นี่เห็นไหม น่ากินไหม พอเราเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ดูกาแฟเพิ่มมูลค่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อ่ะ คนก่อนนะ เวลาเราจะทานก็คนก่อน อืม อร่อย ก็ ก็เค็มๆหวานๆแล้วค่ะ คือแต่เขาก็จะไม่ได้มีความมันมากนะคะ เหมือนเวลาที่เราใช้นมข้นหวาน อืม นี่ว่าก็โอเคเลยนะ สำหรับแบบ คือสายสุขภาพอะ ไม่ ไม่ชอบนมข้นหวานก็ ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็จะออกหวานแบบประมาณอย่างนี้นะคะ หวานมัน มันนมอย่างเดียว อ่ะ ทีนี้อเมริกาโน่น่ากินเนาะ อืม แค่น้ำข้างล่างก็อร่อยแล้ว คือมีความกาแฟที่มันแบบลงไปผสมหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม น้ำข้างล่างก็สดชื่นสดชื่น เหมือนเรากินน้ำเชื่อมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกินน้ำเชื่อมกาแฟจางๆอะไรอย่างเงี้ย คนหน่อย คนหน่อย อืม อร่อย อเมริกาโน่อร่อยอ่ะ คือกาแฟอร่อยไง คาปูนะคะ คาปูบ้าง คาปูบ้าง ยังบอกว่าอร่อยแล้วค่ะ ก็คือเขาจะไม่ได้แบบหวานมันอย่างที่บอกนะคะ แต่ก็คือมีความหวานของน้ำเชื่อม แล้วก็กับนมนะคะ พอดีกว่า เพราะว่าชิมตั้งแต่คลิปที่แล้วละ <laughs> เดี๋ยวไม่ไหว ค่ะ ก็ถ้ายังไงเราได้มาแชร์ให้นะคะ สำหรับเมนูกาแฟสดที่เราชงกันแบบไม่ใช้นมข้นหวานค่ะ ใช้เป็นแค่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็นมสดค่ะ ท่านที่ขอเข้ามานะคะ เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับสูตร ห้า สูตรกาแฟสด อันนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ บอกแล้วนะคะว่าอยากได้สูตรอะไร แจ้งเข้ามา เดี๋ยวเน่ก็จะหาสูตรหาเมนูอร่อยๆ หาวิธีทำมาให้ เพราะเน่เชื่อค่ะว่าสูตรที่ขอเข้ามาเนี่ยก็คือสิ่งที่ลูกค้าถามเรามานี่แหละ หรือเราอยากจะได้ใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็ขอมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ หาเมนูอร่อยๆนะคะ มาแชร์ให้ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ อยากจะแนะนำติชมอะไรก็ได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชอบไม่ชอบก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้เน่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับวันนี้กับ ห้า เมนูกาแฟสดแก้ว ยี่สิบสอง ออนที่ไม่ใช้นมข้นหวานนะคะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญแยกชั้นให้ด้วย เออ จะได้มีความพิเศษค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ